สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนโซลินอยด์ไอเสียของ รถ Captiva เบนซินนะครับ ปี 2013 นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้นะครับในการเปลี่ยนวาล์วไอเสียของเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีไขควงปากแบนนะครับ มีคีมปากแหลมนะครับ แล้วก็มีไขควงปากแบนตัวเล็กๆนะครับ แล้วก็มีประแจเบอร์ 10 นะครับ เป็นประแจตัว T นะครับ ตัว 10 เบอร์ 10 ครับ มี ตัวพระเอกของเรานะครับ ก็คือตัว โซลินอยด์ไอเสียตัวใหม่นะครับ ก่อนอื่นเราต้องเปิดฝาครอบออกก่อนนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ โดยที่ชิ้นบนเนี่ยเราจะต้องถอดอุปกรณ์อยู่ 3 จุดนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับดึงออกมาเลยนะครับ แล้วก็มีไข ตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็มาตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นน็อตไขออกเพื่อที่จะดึงตัวนี้ออกก็ได้นะครับ ไขให้พอหลวมนะครับ ไม่ต้องออกหมดนะครับ เดี๋ยวดึงออกได้เลยนะครับ มันจะมีจุดยึดอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราก็ต้องดึงออกนะครับ ยกไปเก็บไว้ก่อนครับ ต่อมาก็ต้องเอาฝาครอบชั้นที่2ออกนะครับ โดยก่อนที่จะออกได้เนี่ยจะต้องเปิดฝา เติมน้ำมันเครื่องตรงนี้ออกก่อนนะครับ ยกออกไปเก็บไว้ก่อนนะครับ เราจะเจอนะครับตัว อุปกรณ์ที่มีปลั๊กเสียบอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีเขียนบอกนะครับด้านซ้ายว่า มี INT นะครับ แล้วก็ EXI นะครับ ก็คือ internal กับ exit น่าจะอย่างนั้นนะครับ ก็คือตัว valve ID ก็คือขาเข้า valve ไอเสียก็คือขาออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เคยเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะต้องเอาตัวไอ้ที่เป็นพลาสติกสีขาวตรงนี้ออกก่อนนะครับ เพราะว่า มันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ โดยเอาไขควงเล็กๆนะครับ เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับ ดันเข้าไปแล้วค่อยๆขยับไอ้ตัวนี้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดเราดึงขึ้นมาเลยเนี่ยพลาสติกอาจจะหักและแตกได้นะครับ โดยเราจะเปลี่ยนตัวด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นตัวด้านนอกเนี่ยเราต้องถอดมาก่อนด้วย เพราะว่ามันขวางการทำงานตัวด้านในนะครับ เกะกะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะถอดออกมานะครับ พอแกะออกมาแล้วนะ ก่อนที่เราจะดึงปลั๊กออกได้นะครับ หลังจากที่เราถอดเขี้ยวไปแล้วนะครับ เราบีบพลาสติกตรงนี้เข้าไปนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกกับตัว วาล์วไอดีไอเสียของเรานะครับ ก็คือกดตรงนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ มันจะฝืดๆหน่อยนะบางทีถ้าเผื่อเราไม่เคยถอด นะครับ ครับเอาออกแล้วครับ ปลั๊กไปไว้ข้างด้านหลังนะครับก็จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำการถอดน็อต เพื่อเอาตัววาล์วไอเสียของเรามานะครับ ก็คือน็อตตัวนั้นนะครับที่เห็นอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็เราจะใช้ประแจตัว T นะครับ เบอร์ 10 เนี่ยขันออกมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็เอาตัววาล์วไอเสียของเรามาได้เลยนะครับ ซึ่งวาล์วไอเสียของเราเนี่ยมัน ถ้าเผื่อเราไม่เคยถอดเนี่ยมันจะถอดค่อนข้างยากนะครับ เราก็เอาใช้ตัวคีมเนี่ยช่วยดึงนะครับ บิดไปบิดมานะครับ มันก็จะ หลวมมากขึ้นแล้วก็สามารถดึงขึ้นได้ ครับที่ตัวไอเสียของเรานะครับ ก็มันจะเลอะน้ำมันสักหน่อยนะครับ เราก็จะเอาตัววาล์วไอเสียตัวใหม่นะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ขันน็อตลงไปนะครับ จากนั้นก็เสียบปลั๊กลงนะครับ แล้วก็ใส่เขี้ยวล็อกไปเหมือนเดิมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็ปิดฝากลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ นะครับ แล้วก็ พอสวมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็ เราก็ ขันน็อตนะครับ3จุด2จุดแล้วก็ ดันสายเข้าไปนะครับด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ดันสายก่อนก็ได้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เคลียร์โค้ดไปแล้วนะครับ ก็ ตัวนี้หายไปแล้วนะครับ ก็คือไฟเครื่องหายไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราขับสักระยะหนึ่งดูว่ามันจะหายหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะหายขาดนะครับ ก็วันนี้ขอจบการนำเสนอในการเปลี่ยนวาล์วไอเสียแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ